สวัสดีครับชาว Hobby Corner ในวิดีโอนี้เราจะมาสำรวจต้นกำเนิดของสุดยอดมนุษย์ตัวฟ้า Doctor Manhattan ซูเปอร์ฮีโร่ที่ทรงพลังที่สุดในโลกของ Watchmen ก่อนกลายมาเป็น Doctor Manhattan เขาเคยเป็นชายหนุ่มที่ชื่อโจนาธานออสเตอร์แมนลูกของช่างซ่อมนาฬิกาที่สองพ่อลูกได้หนีมาอยู่ประเทศอเมริกาเพื่อหลีกเลี่ยงภัยสงครามโลกครั้งที่สอง แต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เมื่อพ่อของจอห์นรับรู้ข่าวคราวการทิ้งระเบิดปรมาณูที่ญี่ปุ่น เขาก็ไม่มีความประสงค์ให้จอห์นฝึกฝนการซ่อมนาฬิกาตามรอยเขาอีกต่อไป ยุคอนาคตมันคือยุคของ Atomic Science หรือวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์ต่างหาก อาชีพช่างซ่อมนาฬิกามันตกยุคไปซะแล้ว ทำตามความประสงค์ของพ่อ สิบสี่ ปีถัดมาเมื่อจอห์นอายุได้ สามสิบ เขาก็เรียนจบด็อกเตอร์ในสาขานักฟิสิกส์นิวเคลียร์ และได้เข้าทำงานในศูนย์วิจัยฟิสิกส์อนุภาคแห่งหนึ่ง ที่นี่จอห์นได้รู้จักกับเพื่อนร่วมงานสาวที่มีชื่อว่าเจนี่สเลเดอร์ ทั้งสองสนิทสนมกันอย่างรวดเร็วตั้งแต่วันนั้น สองเดือนถัดไปทั้งคู่มีโอกาสได้ไปเที่ยวสวนสนุกด้วยกันสองต่อสอง และได้ถ่ายรูปคู่เป็นที่ระลึกไว้ หลังจากนั้นเล็กน้อยสายนาฬิกาข้อมือของเจนี่ก็เกิดหลุด และชายร่างอ้วนก็ได้เหยียบมันจนพัง เมื่อเห็นว่านาฬิกาของเจนี่พัง จอห์นก็ได้งัดไม้เด็ดของลูกช่างทำนาฬิกา โดยการพูดว่ามาซ่อมนาฬิกาที่ห้องพี่ไหม ไม่เหลือครับ จอห์นไม่ได้แตะนาฬิกาด้วยซ้ำในคืนนั้น ทั้งสองได้คบกันเป็นแฟนตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา หนึ่งเดือนถัดไปณศูนย์วิจัยที่ทำงานของทั้งสอง จอห์นได้บอกกับเจนี่ว่าเขาได้ซ่อมนาฬิกาให้เธอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รอตั้งเดือนหนึ่งแหน่กว่าจะซ่อมให้ แต่เขาดันลืมมันไว้ในกระเป๋าเสื้อที่แขวนอยู่ในเครื่องแยกสนามพลัง intrinsic ที่ห้องทดลอง เมื่อจอห์นเดินเข้าไปในเครื่องโดยไม่ได้ระวัง ประตูเครื่องก็ได้ปิดลงตามเวลาที่ได้ตั้งไว้ก่อนหน้า โดยเพื่อนร่วมงานคนอื่น หลังเริ่มเดินเครื่องมันก็จะหยุดการทำงานไม่ได้แล้วครับสีหน้าของทุกคนที่มาดูเหตุการณ์ต่างเต็มไปด้วยความหวาดกลัวกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับจอห์น โดยเฉพาะเจนี่ที่รับไม่ได้อย่างหนักและได้รีบวิ่งหนีออกไปก่อน สนามพลัง intrinsic ก็คือชื่อสมมุติของสนามพลังที่ยึดเหนี่ยวอะตอมของสิ่งต่างๆเข้าไว้ด้วยกัน และเครื่องแยกสนามพลังอันนี้ก็ได้แยกชิ้นส่วนอะตอมในร่างกายของจอห์นออกจนหมดสิ้น บอกเลยว่าไม่มีอะไรเหลือให้ฝังครับงานนี้ แต่แล้วสามเดือนถัดมาเรื่องราวแปลกประหลาดก็ได้เริ่มเกิดขึ้นภายในศูนย์วิจัย มันเริ่มต้นด้วยสมองที่ติดกับระบบประสาทมาลอยได้ในห้องน้ำ มันโผล่มาแป๊บเดียวแล้วก็หายไป ผ่านมาไม่กี่วันก็ได้มีระบบหมุนเวียนโลหิตลอยไปลอยมาในห้องครัว ต่อมาอีกสี่วันก็มีกล้ามเนื้อติดกระดูกเดินไปเดินมาแถวรั้วนอกตัวอาคาร ก่อนที่ท้ายสุดประมาณหนึ่งอาทิตย์ถัดไป จอห์นก็ได้โผล่ออกมาในร่างสมบูรณ์ ตัวฟ้ากล้ามโตเรืองแสงมาปรากฏตัวณเบื้องหน้าของทุกคนในห้องรับประทานอาหาร เรื่องนี้มันก็เหมือนกับตอนที่เขาเคยซ่อมนาฬิกาครับ เอาจริงๆมันก็แค่ขึ้นอยู่กับขั้นตอนการประกอบส่วนต่างๆ กลับเข้าที่เดิมก็แค่นั้น จอห์นได้กล่าวไว้ โดยเมื่อรู้ว่าจอห์นสามารถทำอะไรได้บ้าง เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ หรือก็แค่ไม่กี่เดือนหลังอุบัติเหตุ ทางรัฐบาลสหรัฐก็ได้ดึงตัวจอห์นมาโปรโมท จับเขาแต่งตัวตั้งแต่หัวจรดเท้า แต่จอห์นไม่ชอบใจเครื่องแบบของตัวเองเท่าไหร่ครับ โดยเฉพาะหมวกที่มีสัญลักษณ์รูปอะตอมที่ไร้ซึ่งความหมายสำหรับเขา เขาได้ถอดมันออกและได้วาดสัญลักษณ์อะตอมธาตุไฮโดรเจนที่เขาเคารพไว้บนหน้าผากของตัวเอง พร้อมกันนั้นเพื่อสร้างความตื่นกลัวให้กับศัตรูของอเมริกา ทางรัฐบาลก็ได้ให้ codename เฉพาะตัวตามชื่อโครงการที่ได้คิดค้นระเบิดปรมาณูที่บอมญี่ปุ่นไปเมื่อสงครามโลกครั้งที่สอง ในตอนนี้ทั้งโลกจะได้รู้จักกับเขาในนามดอกเตอร์แมนฮัตตันซูเปอร์แมนตัวเป็นๆแห่งผืนแผ่นดินอเมริกา พร้อมกับการโชว์แสนยานุภาพออกทีวีให้ชาวโลกถึงกับต้องอ้าปากค้างกันไปตามๆกัน ตลอดช่วงเวลาหลายปีต่อมา ดรแมนฮัตตันได้ทำงานเป็นหุ่นเชิดให้กับทางรัฐบาลครับ แบบว่าอยู่ไปวันๆให้ต่างชาติเกรงกลัว เขาให้ไปร่วมงานอะไรก็ไป โดยมีงานหนึ่งที่จอห์นได้พบเจอกับ Ozymandias เป็นครั้งแรก เขาบอกว่า Ozymandias นั้นดูน่าสนใจกว่าฮีโร่สวมชุดคนอื่น ต่อมาเมื่อหนังสือพิมพ์เริ่มเรียกเขาว่านักปราบอาชญากรรม จากการที่เขาได้ไปร่วมออกงานกับเหล่าฮีโร่สวมชุดครั้งที่ผ่านมาทางรัฐบาลก็ได้สั่งให้จอห์นไปปราบอาชญากรรมให้เด็กมันดูหน่อย โบกมือทีเดียวผู้ร้ายตัวแตก ง่ายๆคือรัฐบาลสั่งให้เขาทำอะไร เขาก็ทำตามหมด โดยไม่ได้นึกถึงความผิดชอบชั่วดี และต่อมาผมลืมเล่าไปว่าหลังอุบัติเหตุของจอห์น เจนี่สเลเตอร์แฟนสาวของเขาก็ยังคบกับจอห์นต่อนะครับ แม้ว่าเธอจะต้องประสาทแดกบ่อยๆ กับจอห์นที่สามารถมองเห็นอนาคต และคาดเดาการกระทำทุกอย่างของเธอได้ แต่แล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ที่การประชุมครั้งแรกของกลุ่มฮีโร่ Crime Busters จอห์นก็ได้เกิดไปปิ๊งกับฮีโร่สาวซิลสเปกเตอร์รุ่นสอง หรือก็คือลอรี่จูปิเตอร์ และเมื่อเจนี่เริ่มสังเกตได้ว่าแฟนของเธอกำลังเล็งกินตับเด็กสาวอายุ สิบเจ็ด ขอบอกก่อนตอนนั้นจอห์นกับเจนี่ก็อายุเกือบจะ สี่สิบ แล้วนะครับ เมื่อเห็นอย่างนั้นเจนี่ก็ได้ขอกลับก่อน พร้อมกับร้องไห้ออกมา และตั้งคำถามว่าตัวเธอเริ่มแก่ไปสำหรับเขาแล้วใช่ไหมจอห์นได้แต่นิ่งเงียบพร้อมกับคิดในใจว่าใช่ มันก็จริงนี่ที่เธอเริ่มแก่ตัวลงทุกวันทุกวัน ในขณะที่ตัวเขาเองยังคงหนุ่มแน่นเหมือนเดิมตลอด ซึ่งจอห์นก็ไม่ได้สนใจอะไรเจนี่มากครับ เขาได้จูบกับลอรี่ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังลาดตระเวนด้วยกัน เมื่อเจนี่รู้เรื่องนี้เข้า เธอก็รับไม่ได้ และก็ได้เดินจากเข้าไป ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เมื่อลอรี่อายุครบ ยี่สิบ ทั้งคู่ก็ได้ย้ายไปอยู่ด้วยกันที่อพาร์ตเมนต์ใหม่ที่เมืองวอชิงตันดีซี และหนึ่งปีถัดไป จอห์นก็ได้ถูกทางรัฐบาลวานให้ไปช่วยสู้ในสงครามเวียดนามที่กำลังเกิดขึ้นมาได้สักพักใหญ่แล้ว แน่นอนว่าจอห์นไปแกว่งมือทีสองที อเมริกาก็ชนะสงครามไปอย่างง่ายดายครับ และต่อมาแม้ว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กลุ่ม Crime Busters จะถูกยุบตัวลง และเหล่าฮีโร่สวมหน้ากากจะถูกแบน แต่ฮีโร่อย่าง The Comedian และ doctor Manhattan ที่คอยทำงานให้กับรัฐบาลตลอดมาก็มีสิทธิ์ที่จะอยู่ต่อครับ และต่อจากนี้ไปเรื่องราวของ ดรแมนฮัตตันก็จะเป็นไปตามคอมิก Watchmen แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูผมได้ทิ้งลิงก์ทั้ง สาม คลิปไว้ในช่อง description ข้างล่างนี้แล้ว ดูคลิปนี้จบไปลองดูกันได้นะครับ มาถึง section พลังและความสามารถของดอกเตอร์แมนฮัตตันกันแล้ว บอกเลยครับว่ายาวแน่ การที่จะอธิบายขีดจำกัดจริงๆของพลังเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยาก ดังนั้นเรามาเริ่มที่ basic กันก่อนดีกว่า ว่าสิ่งที่มอบพลังให้กับเขามัน work ยังไงกันแน่ ซึ่งสิ่งที่ว่าไปมันก็คือเจ้าเครื่องแยกสนามพลัง intrinsic ที่เขาบังเอิญเข้าไปนั่นเองครับ โดยคำว่าสนามพลัง intrinsic หรือแรง intrinsic จริงๆ แล้ว สมัยนี้คนที่เรียนฟิสิกส์มาอาจตีความว่ามันก็คือแรงพื้นฐานทั้ง สี่ ของจักรวาลก็ได้นะครับ ซึ่ง สี่ แรงนั้นก็คือแรงโน้มถ่วง แรงแม่เหล็กไฟฟ้า แรงนิวเคลียร์อย่างเข้ม และแรงนิวเคลียร์อย่างอ่อน และแม้ว่าตอนนี้เหมือนนักฟิสิกส์เขาจะค้นพบแรงที่ ห้า กันแล้ว แต่สำหรับวิดีโอนี้เราช่างมันเถอะ โดยเพื่อไม่ให้ซับซ้อนเกินไป เราอาจบอกได้ว่าทั้ง สี่ แรงพื้นฐานนี้ ก็คือสิ่งที่ยึดเหนี่ยวอะตอมและโมเลกุลของทุกสิ่งเข้าไว้ด้วยกัน นี่รวมถึงสิ่งที่ใหญ่กว่าอะตอมด้วยนะครับ โดยเจ้าเครื่องที่จอห์นบังเอิญเข้าไปนั้น ได้ทำการแยกแรงพื้นฐานทั้ง สี่ นี้ออกจากร่างกายของจอห์นจนหมดสิ้น เป็นผลให้ทุกชิ้นอะตอม รวมถึงโปรตอน นิวตรอน อิเล็กตรอน หรืออนุภาคมูลฐานที่เล็กกว่านี้อีก ไม่สามารถที่จะเกาะรั้งกันไว้เป็นร่างกายของจอห์นได้อีกต่อไป ถ้าเรียกว่าจอห์นตายจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็คงจะน้อยเกินไปครับ ต้องบอกว่าเขาได้ถูกลบออกจากการมีตัวตนเลยถึงจะถูก ทุกอะตอมในตัวได้ถูกแยกออกจากกัน ร่างกายถูกย่อยสลายอย่างไม่เหลือซาก ไม่มีอะไรให้ฝัง แต่ถ้าอ้างอิงจากคำที่อดีตเพื่อนร่วมงานของจอห์นได้เขียนไว้ในหนังสือ โดยที่เขาเขียนไว้ว่าแม้ว่าร่างกายของจอห์นจะถูกย่อยสลายไปแล้ว แต่พวกเขาก็ยังตรวจพบ pattern ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่คลับคล้ายคลับคลาจะเป็นจิตสำนึกของจอห์นที่ยังคงหลงเหลืออยู่และล่องลอยอยู่ในอากาศ ถ้าให้ผมตีความต่อจากนี้ก็คือจากประสบการณ์ตรงที่จอห์นถูกแยกแรงพื้นฐานทั้งสี่ออกจากตัว จิตสำนึกของจอห์นจึงได้ทำการศึกษาเหตุการณ์นั้น และด้วยความเชี่ยวชาญของเขาในศาสตร์ของฟิสิกส์นิวเคลียร์ระดับปริญญาเอก เขาก็เรียนรู้ที่จะเลียนแบบและใช้งานแรงพื้นฐานทั้งสี่นั้น บวกกับเมื่อก่อนที่เขาเคยเป็นช่างซ่อมนาฬิกาที่ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญในการประกอบสิ่งต่างๆ กลับเข้าที่เดิมของมัน พูดง่ายๆคือจอห์นได้ประกอบร่างกายของตัวเองกลับเข้าที่เดิม และแต่งเติมนู่นนี่เข้าไป และสร้างร่างกายอันใหม่ขึ้นมา ไว้ใช้เป็นที่เก็บบรรจุจิตสำนึกที่ล่องลอยอยู่ เป็นผลให้คนทั่วๆไปสามารถมองเห็นตัวเขาได้อีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นผมจะสรุปได้ว่าพลังพื้นฐานที่สุดของจอห์นก็คือความสามารถในการควบคุมแรงพื้นฐานทั้งสี่ของจักรวาลครับ นั่นทำให้เขาสามารถควบคุมทุกสิ่งได้ในระดับอะตอม จะเปลี่ยนตะกั่วเป็นทองหรืออะไรก็ได้ทั้งนั้น และจากการที่เขาควบคุมอะตอมได้ตามใจนึกอย่างนี้ ก็เลยเป็นอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าทุกสิ่งในจักรวาลก็ต่างประกอบไปด้วยอะตอม ยกเว้นพวกพลังงานนะ ดังนั้นเขาจึงสามารถควบคุมทุกสิ่งอย่างในจักรวาลได้นั่นเองครับ นั่นทำให้พลังซูเปอร์ฮีโร่ทั่วๆไปถึงกับธรรมดาไปหมดเลยครับสำหรับเขา ไม่ว่าจะเป็นการบินหรือลอยตัว พลังการเคลื่อนย้ายสิ่งของด้วยจิตใจ การแยกร่าง การขยายร่าง ความเป็นอมตะ ความไม่รู้สึกเจ็บปวด หรือทนร้อนทนหนาวอะไรพวกนี้ หรือแม้กระทั่งการ teleport ที่เขาบอกเองว่าเขาทำได้ด้วยการเคลื่อนย้ายพื้นที่รอบๆตัว แทนที่จะย่อยสลายตัวเองแล้วไปสร้างใหม่อีกที่หนึ่ง เอาเป็นว่าพลังทั่วๆไปของเขาไม่มีที่สิ้นสุดหรอกครับ เนื่องจากจอห์นสามารถควบคุมฟิสิกส์ทุกแขนงได้ด้วยใจนึกนั่นเอง ดังนั้นต่อจากนี้เรามาลองโฟกัสที่ข้อจำกัดบางอย่างของเขากันบ้างดีกว่า อย่างแรกก็คือ เนื่องจากยังไงเขาก็มีจิตสำนึกอยู่หนึ่งเดียว ไม่ได้กระจายอยู่ทั่วจักรวาล นั่นทำให้เขาไม่สามารถรับรู้ทุกสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น นอกเหนือจากกรอบการมองเห็นของเขาได้นะครับ ง่ายๆ คือถ้าเขานั่งเฉยๆของเขาบนดาวอังคารอย่างนี้ เขาก็ไม่อาจรู้เลยว่าที่โลกกำลังเกิดอะไรขึ้นมั่ง ต้อง teleport ตัวเองลงมา หรือแยกร่างมาดูสถานเดียว ไม่มีเหมือนกับพระเจ้าที่คนคริสเตียนเชื่อกันว่าจะได้ยิน และมองเห็นทุกการกระทำของเรา ที่ยกเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะคนชอบไปเทียบเขากับพระเจ้าเฉยๆครับ ดังนั้นข้อจำกัดสำคัญอีกอย่างหนึ่งของเขาเลยก็คือ การไม่อาจล่วงรู้ถึงจิตใจของมนุษย์ เขาไม่อาจอ่านใจหรือบังคับจิตใจของใครได้ จอห์นอาจจะสังเกตเห็นอาการและจับคำพูดเท็จได้นะครับ แต่ถ้าคุณเทพพอคุณก็จะสามารถโกหกเขาได้ เหมือนกับที่ Ozymandias เคยทำในตอนที่เขาหลอกใช้จอห์นนั่นเอง และประเด็นสุดท้ายที่ผมอยากพูดถึงเลยก็คือ ความสามารถในการรับรู้ถึงเวลาของจอห์นว่าทำไมเขาสามารถมองเห็นอนาคตได้ โดยถ้าจะอธิบายเรื่องนี้ให้ได้ง่ายที่สุด เราก็ต้องมโนกันว่าจิตสำนึกของจอห์นนั้นอยู่นอกเหนือจากมิติที่สามของเรานั่นเองครับ นั่นทำให้กรอบเวลาของเขาไม่เหมือนกับคนเราปกติทั่วไปที่จะมองเห็นแค่ปัจจุบัน จอห์นนั้นรับรู้ถึงอดีต ปัจจุบัน และอนาคตไปพร้อมๆกัน นั่งๆอยู่เขาสามารถสัมผัสถึงทุกช่วงเวลาที่ตัวเขาประสบ เหมือนกับว่ามันกำลังเกิดขึ้นอยู่ทั้งหมดพร้อมๆกัน แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตหรืออนาคตนั้น เขาอ้างว่าเขาเปลี่ยนแปลงอะไรมันไม่ได้ครับ สำหรับเขาอดีตและอนาคตมันได้กำลังดำเนินอยู่ในตอนนี้ไม่ต่างอะไรกับปัจจุบัน เขาเป็นเหมือนกับหุ่นเชิดที่มองเห็นเส้นด้ายของตัวเอง รู้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น และรู้ว่าตัวเองกำลังจะทำอะไร แต่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขสิ่งเหล่านั้นได้ แต่แล้วใน comic Before Watchmen ในตอนของ doctor Manhattan เมื่อปี สองพันสิบสอง ก็ได้มาขยายความประเด็นตรงนี้ไว้ครับ ใน comic นี้บอกไว้ว่าจริงๆ แล้ว จอห์นสามารถย้อนกลับไปแก้ไขสถานการณ์ในอดีตได้ โดยในระหว่างที่เขาเนรเทศตัวเองไปยังดาวอังคารตามคอมิก Watchmen ต้นฉบับนั้น เขาได้ลองย้อนจิตสำนึกของตัวเองไปก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุในห้องทดลองของเขาซะอีก แม้ว่าตามความเข้าใจของเราอดีตที่เขาควรย้อนไปได้มากที่สุด จะต้องเกิดหลังเหตุการณ์อุบัติเหตุของเขา เพราะนั่นเป็นตอนที่ดรแมนฮัตตันเริ่มมีตัวตน แต่ยังไงเขาก็ย้อนไปแล้วครับ ถึงกับแบบต้องยืดจิตสำนึกของตัวเองไปก่อนจุดกำเนิดของตัวเขาเลยทีเดียว โดยที่เขาได้ย้อนกลับไปก็เพื่อที่จะลองยับยั้งอุบัติเหตุในครั้งนั้นทำให้ดรแมนฮัตตันไม่มีตัวตนอีกต่อไป โดยถ้าเรามาลองคิดกันดีๆ ดรแมนฮัตตันที่ย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ในอดีต ก็ควรที่จะสลายหายไปแล้ว ควรที่จะเริ่มไร้ตัวตนเหมือนในเรื่อง Back to the Future แต่ในเคสนี้เขาอธิบายไว้ว่าสิ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงไป มันก็เป็นแค่ทางแยกของความเป็นไปได้ทางควอนตัม เหตุการณ์ที่จอห์นประสบอุบัติเหตุไม่ได้ถูกแทนที่ แต่จะเกิดเป็นทางแยกของมิติขึ้นมา ใครที่เคยเล่นเกม BioShock Infinite จบ ก็ให้ลองนึกประมาณนั้นเลยครับ
Torch of the lighthouse.
I, I don't understand.
ซึ่งจอห์นได้ทดลองสร้างทางแยกแบบนี้ไว้นับไม่ถ้วน เช่นอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าตัวเขาไม่เคยประสบอุบัติเหตุ มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ หรือถ้าเขาไม่เคยคบกับเจนี่ เขาจะยังเดินเข้าไปในเครื่องนั้นอยู่ไหม หรือหนักสุดถ้าพ่อเขาไม่เปลี่ยนใจให้ลูกไปเรียนฟิสิกส์นิวเคลียร์และมานั่งซ่อมนาฬิกาต่อไปล่ะจะเกิดอะไรขึ้นมั่ง แต่ท้ายสุดทุกๆทางแยกที่เขาสร้างขึ้นมามันก็ต่างจบลงด้วยสงครามนิวเคลียร์ล้างโลกที่จะทำลายทุกสิ่งเสมอนี่ทำให้จอห์นย้อนกลับไปนึกถึงแม่ของตัวเองครับ ใน comic Before Watchmen เล่มนี้ได้ขยายความต้นกำเนิดของจอห์นในตอนที่เขายังเป็นเด็ก ในตอนนั้นพ่อแม่และจอห์นอาศัยอยู่ที่ประเทศเยอรมันซึ่งในช่วงนั้นสงครามโลกครั้งที่สองเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเลย แล้วก็เป็นคราวซวยที่แม่ของเขามีเชื้อสายยิวครับนั่นเป็นเหตุให้ครอบครัวของเขาต้องวางแผนที่จะหนีออกมาจากประเทศ แต่แล้วในระหว่างการเดินทางหลบหนีนั้นพวกเขาก็ได้ถูกพบตัวโดยทหารนาซีจนได้และในขณะที่ทหารกำลังจะตรวจค้นท้ายรถที่จอห์นแอบหลบอยู่ข้างในนั้นแม่ของเขาก็ได้ปฏิบัติตามสัญชาตญาณความเป็นแม่เธอกระโดดลงมาจากรถและวิ่งหลอกล่อทหารนายหนึ่งเข้าไปในป่านั่นเป็นจังหวะให้พ่อของเขาสามารถยิงเก็บทหารอีกนายได้และตามไปยิงอีกนายหนึ่งที่วิ่งตามแม่เขาเข้าไปในป่า แต่นั่นก็ต้องแลกมากับชีวิตของแม่เขาที่ได้สูญเสียไปแล้วสูญเสียไปเพื่อที่จะให้จอห์นและพ่อมีชีวิตอยู่ต่อได้ เธอยอมสละทางเลือกทั้งหมดของตัวเองที่เธอสามารถเลือกได้ในอนาคตถ้าเธอมีชีวิตต่อแลกกับการที่จอห์นและพ่อจะได้เลือกทางเดินชีวิตต่อไปของพวกเขาเอง นั่นทำให้ตอนนี้จอห์นนึกถึงแม่ของเขาครับใช้เธอเป็นแรงบันดาลใจจอห์นยอมที่จะสละทางเลือกทุกอย่างของตนย้อนกลับไปลบทางเลือกทุกทางที่เขาได้ทดลองไปให้กลับมาเป็นทางเส้นเดิมเส้นเดียวเป็นทางที่ผมได้เล่าไว้ตั้งแต่เริ่มคลิป จากนี้เขาจะไม่เข้าไปยุ่งวุ่นวายกับทางเลือกหรือทางแยกของตัวเขาอีกแล้วจะไม่ย้อนกลับไปอดีตเพื่อแก้ไขมันและจะยอมสละทางเลือกในอนาคตของตัวเขาเองทั้งหมด ต่อจากนี้ไปเขาจะปล่อยทุกอย่างไว้ในมือของทุกคนให้เหมือนกับที่แม่เคยทำให้กับเขาให้มนุษยชาติได้เลือกทางเลือกและสร้างทางแยกที่เป็นของตัวเองขึ้นมา ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้หรือชอบคอนเทนต์ที่ทางช่องทำอยู่ก็ช่วยพิจารณา donate เพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับรายละเอียดช่องทางการ donate ผมได้ทิ้งไว้ที่ช่อง description ข้างล่างนี้แล้ว และผมก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่ช่วย donate สนับสนุนเข้ามาในวิดีโอก่อนหน้านี้ด้วยนะครับขอกราบขอบคุณทุกคนงามๆเลย และถ้าทุกคนมีความคิดเห็นตรงไหนอยากแชร์ข้อมูลอะไรหรือต้องการที่จะแย้งข้อมูลฟิสิกส์งูงูปลาปลาของผมก็ไม่ต้องอายที่จะคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาดูมาชมกันด้วยนะครับฝากกดไลค์หนึ่งทีแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับทุกคน